สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับอาแหมว่างไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาหาคอมเมนต์เออหลุดหลุดรั่วๆนะ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาต้น
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็บังเอิญนะครับไปเจอบทความหนึ่งของไอ้ชาวกาวคนเพื่อนโอ้โหไม่รู้ว่ามันคิดขึ้นมาได้ยังไงนะ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูข่าวนี้ มันอ้างนะครับว่าไอ้เกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยที่โด่งดังไปทั่วโลกอ่ะอย่างล่าสุดอย่างแบ็คพิงค์จากเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเพื่อนหรือนะครับไม่ว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากประเทศไหนดินแดนในในโลกใบนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับแหมก๊อปปี้นะครับมาจากประเทศของไอ้ชาวกาว <laughs> โอ้เพราะว่ามันมีหลักฐาน คือบันทึกอยู่บนกำแพงโอ้ตายแล้วนะครับประสาทกูจะเสียนะครับคือถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือมึงจะเคลมเกิร์ลกรุ๊ปจากทั่วทุกมุมโลกไม่ได้นะไอ้เหม็น <laughs> ไอ้งามไส้คือไอ้แอดมึนเนี่ยนะครับไปอ่านคอมเมนต์แล้วแหมมันน่าสนใจก็มันก็เลยอยากเอามาฝากโค้ดมึนตัวยงไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องไปสนใจในเนื้อหาและรายละเอียดละอ่านไปแปลมามันก็ไปผิดผลเพี้ยนพายแอดมึนหลอนไปด้วยนะครับ <laughs> ประสาทกูจะเสียนะครับเช่นเคยครับเพื่อนฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้ผู้ใหญ่รบกวนยาคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับส่วนสำหรับสายจิกกัดนะครับไอแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดส่วนเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลความคิดเห็นที่หนึ่งฉันรู้สึกภูมิใจที่เกิดเป็นลูกหลานชาวเขมรโบราณเพราะเรามีอารยธรรมที่ยาวนานที่สุดในโลก <laughs> โอ้ไอปัญญาอ่อนอารยธรรมของพวกมึงในอดีตเนี่ยเป็นกรรมกรนะครับแบกหินแบกกรวดครับเพื่อนๆ <laughs> โชคดี ฝรั่งเศสเนี่ยแหมดุมดุมมองมองผ่านมาเห็นครับแหมก็เลยให้มานั่งครองบ้านครองเมืองนะครับไอ้พวกนี้ก็ไม่รักดีครับเพื่อนๆไปหาเปียกเน่ากาวบูดมาดมนะครับแหมเขามีเนื้อมีผักให้ทานนะครับไม่ทานมีปงมีปลาไม่ทานอ่ะหาเองบ้ามาทานเนอะ <laughs> แม่งก็เลยเพี้ยนแบบนี้โอ้ตายแล้วไอ้กำแพงเหล่านี้ก็ไม่ใช่ของไอ้ชาวกาวนะครับเพื่อนๆตั้งแต่โบราณนานการมาแล้วนะครับเป็นของชาวเสียมชาวสยามหรือชาวไทยครับเพื่อนๆและเรามีหลักฐานที่ไหนเอาก็ไอ้เจ้าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสที่มันเคยครองดินแดนเขมรนี่แหละครับมันก็ระบุชัดเจนนะครับว่าไอ้โมเดลที่เขาได้สร้างไว้เนี่ยนะครับ <laughs> ที่ museum เนี่ยนะครับแหมมันก็ระบุว่าของสยามครับแหมไอ้ชาวกาวไปเห็นพังงาถอยหลังไม่เป็นท่าเลยนะครับรับไม่ได้นะครับว่าตัวเองไม่มีอารยธรรมนะครับอารยธรรมของมันจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตก็เป็นคนป่าแก้ผ้าเดินนะครับดมเป็นเปียกเน่า <laughs> โอ้ ตายแล้วแล้วก็หาเองบ้าทานนะครับแหมโชคดีนะครับชาวเสียมเขาเห็นเออแหมเอามันมาเป็นคนชนชั้นแรงงานนะครับมาแบกอิฐแบกปูนครับเพื่อนๆก็ได้เลื่อนตำแหน่งจากคนป่ามาเป็นกรรมกรแล้วทำเป็นลืมรากเหง้า โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่สองจากหลักฐานที่บันทึกบนกำแพงส่วนตัวฉันคิดว่าคนทั่วโลกควรให้
เกียรติชาวเขมร <laughs> เขาจะให้เกียรติมึงด้วยเรื่องอะไรโอ้ตายแล้ว มึงเลิกดมกาวไว้ได้ก่อนไอ้เหม็น <laughs> หนักเลยกูคราวนี้
และถ้าอยากให้คนทั่วโลกเนี่ยเขาให้เกียรติในเคารพกูนะเลิกเคมของชาวบ้านชาวช่องเขาได้แล้วนะครับเนี่ยนครวัดก็ไม่ใช่ของตัวเองนะครับบนกำแพงประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ก็ไม่ใช่ของตัวเองนะครับแม้ขนาดวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เขาโด่งดังกันมาตั้งโอ้โหไม่รู้ต่อเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ก็ไม่ใช่อารยธรรมของพวกมึงนะครับมึงอะเมากาวมึงเชื่อกูเหอะแล้วที่อาการมันหลอนๆเนี่ยเพราะทานเองบ้ามากนะครับเชื้อมันเลยขึ้นสมองครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหเนี่ยมึงช่วยตื่นจากโลกความฝันนะครับในสื่อโซเชียลแล้วมาอยู่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยคอมเมนต์เสร็จแล้วช่วยรีบไปแบกปูนหรือไปเข็นผักกันไองานหนักๆ <laughs> เหมาะกับพวกมึงนักแหละไอ้เหม็นโอ้ถ้าให้มานั่งคอมเมนต์ไม่เหมาะหรอกเพราะอะไรล่ะครับเอ้าคอมเมนต์มันรั่วนะครับเนี่ยโอ้โหตายแล้วคอมเมนต์มาได้ยังไงว่าคนในโลกใบนี้ต้องให้เกียรติมึงนะครับมึงมีเกียรติอะไรที่เขาต้องให้ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่สามส่วนตัวฉันคิดว่า วงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงจากทั่วทุกมุมโลกควรมาสักการะภาพสลักบนกำแพงเพื่อแสดงความเคารพต้นฉบับ
โอ้ยงามไส้ มึงรีบวางถุงกาวให้ไวเลยไอ้เหม็นมึงเมากาวอยู่มึงเชื่อกู <laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้
บอกกี่ครั้งกี่ทีแล้วว่าไอ้กาวหมดอายุอย่าเอามาดมครับเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอาก็ไอ้พวกนี้ก่อนหน้านี้มันแบกปูนครับเพื่อนๆ <laughs> คราวเนี้ย ไอ้ผงปูนนี่แหละครับเพื่อนๆแหมไปติดอยู่ตามรอบๆโพรงจมูกครับพอไปผสมกับไอ้กาวบูดเปียกเน่าเป็นยังไงครับอาการมันหลอนครับเพื่อน <laughs> โอ้ เวลาคอมเมนต์มันก็รั่วแบบนี้แหละครับแล้วยิ่งเจอเองบ้าไปด้วยอาการมันก็จะหนักๆหน่อยครับเพื่อนๆคอมเมนต์ออกมากี่ทีมันก็จะเข้าข่ายหลงตัวเองนะครับเหมือนอะไรครับเหมือนตอนเองบ้านะครับมันนั่งอุจจาระนะครับแหมตายแล้วมันก็จะยกหางตัวเอง <laughs> ไอ้พวกนี้ ไปได้จริตเองบ้ามาเพราะอะไรล่ะครับเอาก็มันทานหน้าร้อนครับเพื่อนๆทานผิดฤดูครับเพื่อนๆคราวนี้เชื้ออาการมันก็เลยรุนแรงนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่สี่รัฐบาลกัมพูชาควรประกาศให้ทั่วโลกรับรู้ว่าต้นฉบับเกิร์ลกรุ๊ปจากทั่วทุกมุมโลก
มีที่มาจากอารยธรรมโบราณของชาวเขมร โอ้ยงามไส้ มึงวางถุงกาวลงก่อนไอ้เหม็นเนี่ยมึงเพี้ยนไปกันใหญ่แล้วมึงเชื่อกูไอ้เหม็นเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้นายจ้างชาวไทยเนี่ยมันใช้แรงงานชาวกาวแล้วมันจ่ายด้วยอะไรครับเพื่อนๆไอ้แอดมึนก็ระแวงสงสัยเฮ้ยมึงเอากาวบูดแป้งเปียกเน่าไปหลอกขายมันไม่ได้นะครับสงสารมันนะครับ <laughs> เนี่ยมันหลอนมันรั่วแล้วมันก็มาอาละวาดในสื่อโซเชียลเนี่ยโอ้โหทำชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาเดือดร้อนไปทั่วนะครับลำพังชาวไทยก็ไม่ไหวที่หัวจะปวดนี่มึงละลานไปทั่วโลกเลย <laughs> โอ้โหกูบอกแล้วว่า อย่ารับไอ้แรงงานต่างด้าวชาวกาวเข้ามาทำงานนะครับเพราะอะไรล่ะครับแหมพอมันได้เงินมามันก็ไปหาเก็บแป้งเปียกเน่ากาวบูดมาดมนะครับ <laughs> และเงินที่ได้จากค่าแรงในการทำงาน มันก็เอามาเติมอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็มาละลานในโลกโซเชียล <laughs> โอ้ยงามไส้ รบกวนเจ้ามึงละลานในสื่อโซเชียลเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมไปแบกปูนนะครับอย่าลืมไปเข็นผักด้วยล่ะ <laughs> เพราะนายจ้างเขารออยู่โอ้ตายแล้วและท่านนายจ้างชาวไทยหาลูกน้องชาวกาวไม่เจอก็แนะนำไอ้พวกนี้ไม่ได้อยู่ไหนหรอกนะครับไปหลบอยู่ในส้วมนั่งดมขี้อยู่นะครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปอน
เจ็บปวดใจ เมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปลาจอไอ้โรตาบอน <laughs> โอ้ย